ตำมะขามจ้า อยากกินตำมะขามอีกแล้วนะคะเนาะ แซ่บๆด้วยกันนะคะตำมะขามใส่ปูค่ะวันนี้ ใส่ นะคะใส่มะขามลงไปนะคะเนาะ ค่อยๆตำนะคะ ตำมะขามนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะเนาะ มะขามอ่อนนะคะเราตำเนาะ ตำยกๆเข้าไปเลยนะคะใส่มะมะขามอ่อนเขาจะตำละเอียดนะคะตำง่ายนะคะเพราะเขาไม่มีเม็ดเนาะ โขลกๆจนกว่าเขาจะละเอียดจ้า เนาะ โขลกจนกว่าเขาจะละเอียด เปรี้ยวถึงใจค่ะวันนี้อร่อยมากนะคะ เติมด้วยปลาร้าลงไปค่ะ ปลาร้าเราจะใส่ปลาร้าต่อนค่ะ อืม ปลาร้าต่อนด้วยปลาร้าน้ำด้วยเนาะค่ะเนาะ อืม ปลาร้าต่อนตำมะขามนะคะ แซ่บๆนะ อืมน้ำลายไหลเลยค่ะทุกคน อืม อืมตำปลาร้าต่อนใส่นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ประมาณสักช้อนโต๊ะนะคะเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่ชูรสลงไป ค่ะ แล้วก็ตำนะคะ เพราะว่านี่เราจะใส่ปูด้วยนะคะเนาะ ตำให้เข้ากับปลาร้าตอนด้วยนะคะ แซ่บๆนะคะเนาะ ขออนุญาตนะคะทำคนเดียวนะคะเนาะ ใส่ปลาร้าตอนลงไปนะคะเนาะ แซ่บๆนะคะ ใส่เหยาะน้ำปลาไปหน่อยหนึ่งค่ะ อือหืออร่อยมากค่ะทุกคน ใส่ปูนะ ใส่ปูลงไปนะคะ ตำมะขามใส่ปู ปูก็มันอยู่นะคะหน้านี้ก็ยังมีมันอยู่เนาะค่ะเนาะ ตำมะขามใส่ปูกินแบบบ้านๆนะคะ แซ่บๆค่ะ ลองอร่อยนะคะ อนุญาตชิมสักหน่อยนะคะ อืม อืม วันนี้นะคะ เพิ่มความหอมลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ อืม ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่น้ำปลาร้าไปอีกนิดนะคะ อืม เพิ่มความหอมของตำมะขามเนาะ อืม อร่อยมากค่ะทุกคน แก้ง่วงไว้เป็นอย่างดีเนาะ แก้ง่วงเป็นอย่างดีนะคะ ตำมะขามใส่ปูนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะอ่าตักเสิร์ฟเลยนะคะ ตำมะขามนะคะใครง่วงนอนก็มาเด้อ ตำมะขามใส่ปูดองค่ะ แซ่บค่ะ จะใจเลยนะคะวันนี้ สะใจอร่อยค่ะ ไม่เปรี้ยวมากเนาะค่ะเนาะ เพราะเราใส่น้ำตาลใส่ปู ใส่ปลาร้าลงไปนะคะ นี่ค่ะแซ่บค่ะ อร่อยมากนะคะทุกคนวันนี้ แซ่บๆเลย ตำมะขามใส่ปูนาดองนะคะ รสชาตินะคะเนาะ อย่าบอกใครเลยนะคะ อืม